สวัสดีครับ เอฟ ซี บ่าวบึงกาฬทุกท่านครับผม ตอนนี้ก้านหางแดงครับผมก้านหางแดง คนละตัวกับเมื่อวานนี้ครับผม หน้าฝนนะผมก็ไม่สวยเท่าไหร่ ทรงปีกปกเข่า ก้านหางแดงครับผม ทั้งสองฝั่งเลย เกือบทุกเส้นก็ว่าได้ครับผม ส่วนสังวานก็ออกเหลืองๆหน่อย แก้มขาวครับผม ตัวนี้ก็อยู่ประมาณสองขวบครับผม เผื่อถูกใจ เอฟ ซี ครับผม สายต่อ เดี๋ยวขออนุญาตถอยห่างครับผมเพราะเขาวิ่ง ก็สามารถพูดคุยก็ได้ครับผมทาง Facebook ก็บ่าวบึงกาฬนอนนาเด้อครับผม สอบถามทาง ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด ห้า สี่ หก ห้า สาม ศูนย์ หก แปด ครับผมไม่มี ไอ ดี ไลน์ ครับผมเพิ่มเพื่อนได้เลยครับผมก็สอบถามพูดคุยกันได้ครับผม เผื่อถูกใจ เอฟ ซี นะครับเนาะ ห่างการแดงครับผม สามารถทำเป็นพ่อเล้าได้เลยครับผม พ่อไก่ การหางแดงสายต่อ แก้มขาวครับผม ส่วนหอนก็จะลดลงครับผมจากที่ หน้าฝนกับออกพรรษานี่จะแตกต่างกันครับผม ช่วงหน้าฝนนี่หอนจะตั้งตรงครับผมแล้วก็ตั้งเปิด ตอนนี้ก็เปิดอยู่แต่ว่ารู้สึกว่าจะยุบ ยุบหดหายครับผม ช่วงหน้าฝน แล้วก็ขนก็จะหลุดร่วงครับผม ช่วงฤดู ถ่ายขนครับผมช่วงหน้าฝน เป็นปกติของ สายต่อครับผม อ่ะคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ครับผมทุกท่านที่รับชมและติดตามกระบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผมคลิปนี้ก็ฝากสวัสดีครับผมขอบคุณครับไป